สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่กับผมโต้ติดต่อแล้ววันนี้ผมอยู่กับรถอะไรนะน้องพี
MAZDA2 ครับ
MAZDA2 สีอะไร
สีแดงแจ๊ดเลย
สวยปะ
สวย
รถคันนี้เปิดตัวมา5เอ้ยไม่ใช่สิ6เกือบ7 แสน แต่เราไม่ขายเราขายแค่300,000กว่าบาทผ่อนเพียง5,000กว่าบาทเป็นไงล่ะถูกใช่ไหมล่ะ
มาไม่ถูกอ่ะ
ฮะถูกดิไม่มีที่ไหนให้ถูกกว่าเราแล้ว
<laughs> เต้นมาก่อน
มาเดี๋ยวมาดูรอบคันกัน รถถูกๆแบบเนี้ย รถ MAZDA2 ปี 2014 สวยๆแจ่มๆสีแดงแป๊บเนี่ย เริ่มจากกระจังหน้าเลยกระจังหน้าเป็นสีดำน้อยๆแบบมินิมอลโลโก้แบบ luxury นี่มีสเกิร์ตรอบคัน ไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วก็มีขอบเป็นโครเมียม สวยๆ ใหญ่ๆ แล้วมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วย ต่อมาเป็นส่วนของล้อ ล้อนี่ เป็นแม็กเดิมจากโรงงานแล้วก็ยางเราเปลี่ยนให้แต่ถ้าอยากได้แม็กจากเราเนี่ยบอกเราได้เดี๋ยวเปลี่ยนให้ฟรีเลย เอาไปสวยๆเลยหรือจะเอาแม็กเวลเดี๋ยวจัดให้
ไง
นี่มีสติกเกอร์แบบ รถซิ่งอะครับรถแต่งแบบสติกเกอร์สวยๆนี่ นะ ต่อมามาดูส่วนของมือจับมือจับนี่เป็นโครเมียมนะครับสวยๆเลย รถคันนี้เป็นรถสีแดง ที่พวกของแต่งเนี่ยเป็นโครเมียมน้องพีว่าสวยปะ
สวย
แม่งโคตรเด่นนะ
แจ่มๆเลย
แจ่มๆเลยมาต่อมามาดูส่วนของไฟท้าย ไฟท้ายที่เป็นหลอดธรรมดาแล้วก็มีขอบโครเมียมเป็นคิ้วโครเมียม สวยๆนี่มีไฟเบรกดวงที่3นี่โลโก้มาสด้านี่เห็นชัดๆเลย สวยๆเลยมา ต่อมาเรามาดูส่วนของห้องโดยสารกัน นี่อะไรวะเนี่ย ห้องโดยสารเดี๋ยวเอาแผ่นรองพื้นออกให้ก่อน นี่
เรียวๆแบบนี้เลย
เอาเร็วๆแบบนี้เลย ห้องโดยสารเบาะนี่เป็นเบาะหนัง นุ่มๆเลยเป็นนวม ส่วนของผมนี่เป็นนวมแล้วก็เบาะนี่เป็นเบาะผ้ามีลิ้มสีส้มมาสวยๆเนียนๆแอร์ดังเอ้ยไม่ใช่ดิแอร์เย็นเพลงดัง สุดจัด นี่สวยๆเลยมาต่อมา
ลำโพงเย็นแอร์ดัง
เอาแอร์มันดัง
ดังก็ต้องซ่อมตัว
แอร์ดังอะรถเก่าแต่แอร์ไม่ดังอะรถเรา
ไง
ต่อมามาดูส่วนของห้องคนขับ มีจอมาให้ มีพวงมาลัย multifunction มาให้ฟังก์ชันการใช้งานนี่ครบครันนี่พวก มือจับพวกกระจกนี่เป็นไฟฟ้าหมดแล้วตัวนี้เหลืออย่างเดียวเบาะยังไม่เป็นไฟฟ้าถ้าเบาะเป็นไฟฟ้านี่สุดยอด นี่ต่อมาเดี๋ยวไปดูส่วนของเครื่องยนต์กัน เครื่องยนต์ 1.5 แบบสวยๆอ่ะ เนี่ย เครื่องยนต์สวยๆ 1.5 นี่ เป็นไงน้องพีเครื่องยนต์สวยปะ
ใช้ได้เลยพี่
รอย mark บางจุดยังอยู่ใช่ไหม
ครบ
สวยเลย เนี่ย เรามีพวกเลข number พวกอะไรฝากระโปรงเดิมแบบครบ มีมอกมีอะไรนี่ ครบครันเลย เดิมทุกอย่าง เดิมทุกอย่างนะครับ ยกเว้นสติกเกอร์ด้านข้าง แต่งมา แบบเพิ่มความดุดันอะ นี่ ล็อกไงวะ ล็อกงี้เหรอ
ใช่พี่
เออเปิดเองกูยังไม่รู้เลย
กดเลย โอ้ย
มา ต่อมา อย่าลืมถ้าลูกค้าสนใจรถมาสด้าสีแดงแป๊ดแจ่มๆคันนี้ ติดต่อได้ที่เต็นท์มังกรทุกสาขา หรือว่าติดต่อทางออนไลน์ได้ที่ เดี๋ยวให้น้องพีขึ้นให้ตรงนี้เลย สำหรับวันนี้ผมขอกล่าวคำว่าขอบคุณที่รับชมครับ